เชื่อว่าไม่อาบอะไรอาบ เหนียวตัวขนาดนี้ เปอร์พรุ่งนี้เข้ากิจกรรมป่ะตอนเช้า ง่วงไม่เนียน อ่ะ แล้วคนง่วงมันต้องเป็นยังไงบอกที อาจจะเข้า จริงเหรอ แต่ไม่เจอเนยนะ เพราะเนยไม่ไป <coughs> ใครจะมีวาสนาได้ฟังเสียงเนยกล <coughs> เนยโดดเรียนครับแม่หนูไม่ได้โดดเรียนค่ะทุกคนใจเย็นๆนะ ไปเถอะโอเคเลิก นอนกลนด้วยอะไร อะไร ไปอาบน้ำสักทีเถอะ <laughs> ไปก็ได้ ไปแล้วทุกคนไปจริงแล้วนะบ๊ายบาย ฝันดีนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะ น่ะเห็นไหมไม่อะไร ไม่ฝันดีอะไรฝันดีนะ จริงเหรอน้องเนยชอบนอนกรนเหรอ ใครบอกเนี่ย ไม่ต้องลุ้นค่ะทุกคนพรุ่งนี้หนูใส่ทรงเอ นี่ไงจะไปจริงแล้วทุกคนอย่ายื้อหนูไว้สิ หนูแบบใจอ่อนไง หนีคนเป็นร้อยอ้าวทำไงล่ะ <coughs> ทรงพิษขายทิ้งให้หมด ใจเย็นยังต้องใส่อยู่นะ ไปแหละ <coughs> ไปจริงแล้วนะบ๊ายบาย คุยเรื่องอะไรกัน เนี่ย นินทาหนูนะ <coughs> คนน่ารักมักใจดีไง ก็ใจอ่อนให้ตลอด ใช่ ให้หนูไปพักเถอะ พรุ่งนี้มีเรียนนะคะ บ๊ายบายนะ เจอกันนะทุกคน ฝันดีนะคะ <coughs> ฝันดีนะทุกคน เจอกันนะ น้องเนยว่าไงคะ หนูจะไปแล้วนะคะ ฝันดีค่ะ